เอาไป500ถ้าชนะเอาไป300
นั้นแพ้ดีกว่าแล้วกันได้500
เอาพร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังเดี๋ยวใจเย็นๆนะใจเย็นๆเอา อันนี้แค่เป็นการ sample นะครับอันนี้การ sample เดี๋ยวลองเป่านกหวีดดูก่อน โอเค เอากติกานะครับเมื่อกี้มันมีข้อข้องใจ เส้นสีแดงฝั่งโน้นต้องข้ามนะครับเส้นกลางฝั่งนี้ไปนะครับถึงฝั่งนี้จะชนะนะครับ เส้นโน้นนะครับ ท่านต้องดึงข้ามเส้นกลางนี้ไปนะครับท่านถึงจะชนะนะครับโอเคไหมครับ
ถ้าคนข้ามก็แพ้เหมือนกันนะครับ
เป็นงานเข้าใจนะครับ ฟังเสียงนกหวีดนะทางผู้บริหารครับทางผู้บริหารหมู่บ้านนะครับหรือว่าสมาชิกหมู่บ้านนะครับ เอาละอีกหนึ่ง สอง เอาดูเอาดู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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ้าวอันนี้เม็ดแรกอยู่เม็ดแรกอยู่สลับข้างครับสลับข้างต้องชนะ2 ใน 3 2 ใน 3ใช่แล้วครับ2 ใน 3นะฮะตอนนี้ทางฝั่งผู้บริหารนะฮะชนะไป1ละ
ใช่ครับ ตอนนี้ทางทีมผู้บริหารมีเงินในกระเป๋า500นะครับตอนนี้
อ้าว จะได้หรือเปล่า จะเก็บพันได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเก็บ100นะครับจะเก็บพันหรือว่าจะเก็บร้อยนะครับดู เอา
หลังจากทีมผู้บริหารกับ นะครับชุมชนได้แข่งขันเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็จะต่อการแข่งขันประเภทการแห่ลูกสะบ้านะครับ
เอาให้พักก่อนให้พักก่อนใจเย็นหายปะ หายใจให้มันลึกๆครับหายใจลึกๆให้เต็มปอด ฮะ
นักกีฬาลูกสะบ้าก็
ใจเย็นๆครับผู้ช่วยใจเย็นใจเย็
เตรียมตัวไว้ด้วยนะครับ
นๆผู้ช่วยมีแค่นี้เหรอครับผู้ช่วยมีกำลังแค่นี้เหรอ เอาเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆครับใจเย็นๆผู้ช่วยใจเย็นๆอย่าไปเอาเปรียบเขาอย่าไปเอาเปรียบเขา
ผู้ช่วยปล่อยมาหน่อยครับปล่อยมาหน่อยโอเคครับ
เอาผู้ช่วย ชูมือ เนี่ยดูกล้ามแขนแต่ละท่านนะครับ เอาทางผู้บริหารชูมือหน่อยครับ ดูแต่ละคนนี่โอ้โห เป็นมัดเป็นมัดอยู่ข้างล่างอย่างเดียวเลย ข้างบนไม่มีมัดเลยนะครับทั้งสองข้างเลย เอากองเชียร์พร้อม โอ้โหกองเชียร์ไม่มีเสียงกองเชียร์พร้อม เตรียมตัวชมหนึ่ง สอง
เสมอ 1-1
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ครับ
ขนาดคู่พิเศษยังมีเสมอ 1-1 ต้องมีรอบที่3นะครับต้องมีรอบที่3นะครับ
เสมออยู่ 1-1 นะครับ
เอาละเอาละเอาละนี่แหละ
เราจะเสี่ยงแดนไหม
ฮะ
จะเสี่ยงแดนไหม
จำเป็นต้องเสี่ยงแล้วนะครับระดับผู้บริหารนะครับ
ครับ ครับขอผู้บริหารหนึ่งท่านครับตัวแทนชุมชนหนึ่งท่านครับ
เอาละ เอาละเอาละต้องเสี่ยงแดงแล้ว
เอาหัวหรือก้อยครับ ทางชุมชนเอาหัวครับพวกที่ผู้บริหารเอาก้อยนะครับ เพราะนี่ไม่ใช่ครับ หัวครับโอเคครับอยู่ที่เดิมนะครับอยู่ที่เดิม <laughs> ถ้าทีมบริหารจะซื้อ 1,000 ขายไหมครับ เอาขาย 5,000 เขาจะได้แค่1,000
เอา
เดียวให้ซื้อ 5,000 เขาไม่ซื้อแล้วครับ
เอาละ เอาละผู้บริหารว่ายังไงนะครับ ทางชุดบริหารอบต.เทอดไทยว่ายังไง นะครับ ได้นะครับอะไรนะเขาเรียกว่า ภูมิประเทศดีหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นภูมิประเทศทางหมู่บ้านนะครับตัวแทนหมู่บ้านนะครับที่จะได้กำชัยชนะนะครับ คู่ชิงก็โหดมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับคู่พิเศษยิ่งโหดกว่าลูกคู่ชิงอีก เอา ให้มันรู้ไปนะครับ
เช็คจำนวนคนหน่อยครับกรรมการครับ
ดูซิว่าฝ่ายปกครองกับฝ่ายบริหารใครมันจะแน่กว่ากันนะครับ
ทางทีมบริหารพร้อม10 คนครับชุมชนครับกรรมการเช็คหน่อย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอามีกล้ามเนื้อข้างล่างหรือว่ามีกล้ามเนื้อข้างบนชมเอานะครับผู้ชมนะครับ เอาตอนกลางคืนนี่ขยันจังนะครับตอนกลางวันนี่ไม่ได้เรื่องนะเขาบอกนะครับเอา ระวังหนึ่ง สอง ไป ตึง โอ้โห บอกแล้วกลางคืนนี้ขยันจังกลางวันนี่ไม่ได้เรื่องนะครับ อ้าว
ทีมชนะมารับรางวัลที่ท่านนายกครับ
นั่นบอกแล้วนะครับ
ทีมชนะ
เนี่ยมีอาชีพนะฮะทีมชนะได้รางวัลนะครับ
ย่าถ่ายรูปหน่อย ทีมชนะรับรางวัล 1,000 บาทจากท่านนายกเชิดชายราชีนะครับ
พิเศษพิเศษไปนะครับ
เอามังกล้องครับมังกล้องมาทั้งทีมเลยครับมาทั้งทีมเลย ทีมที่แพ้ไปก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ
กินข้าวต้มต่อไป
กินข้าวต้มต่อไปนะครับ
นี่นะครับ ชมหน้าคุณศึกผู้ชนะนะฮะคู่พิเศษนะฮะ
ต่อไปเรา